แม่สายบัวครับ ตุ๊กแกตุ๊กแก เจอแต่สายบัวเต๋อ เอาละครับตอนนี้ฝนตกเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห เนี่ยชุ่มฉ่ำ นี่ครับท่านผู้ชมดูน้ำครับ นี่ โอ้โหเป็นขี้ปลาวาฬเต็มเลยครับ ทำไมทำไมมันสับว่าววะ อือหือ มาแล้ว มาแล้วหนึ่งตัว เอ้ย
ตอนตกปลาสากนะ ที่ไปกินโคตรดีเลยแต่พอเราตั้งใจเอามันมันมันยาก
ใช่ ก็อย่างนี้แหละ
ตกที่ล้อเด็ก
นี่ไงเขาเลยมาตกหมึก
แต่ชิ้นเลยอะ
มันใสจริงๆนะเนี่ยตัวเนาะ โคตรน่ามาเล่นน้ำเลย งามเลย ก่อนตกปลาตกกันเองซะแล้ว โอ้โห นี่มันไป โดนกระเติดยังไงวะ งงวะ เข้าไปยังไง เบอร์ไหนวะเนี่ยมีหลายเบอร์อยู่ สองสามเบอร์นี้มั้ง มีสามเบอร์ มันจะออกเลยนะ เอาขยับเข้ามาให้มันพ้นรูเออนั่นแหละ ตกยังเจออะ เริ่มหลวมแล้วมั้ง แม่สายบัวครับ ตุ๊กแกตุ๊กแก อ่า มีตุ๊กแกกัดแล้ว นี่ครับ ตุ๊กแก เฮ้ยปล่อยครับตัวเล็ก ไม่ใช่เป้าหมายของเรา ไปไปก่อน ดอกแดงอยู่ไหนไม่รู้ นี่น่าจะสวยอ่ะ เรียบกิ๊บอ่ะ แต่ป้าไม่รู้มีวะนะ อืม ดูดดูด เจอแต่สายบัวเต๋อ เฮ้ยสายบัวแล้วครับ ยังไม่เจอปลาใหญ่อ่ะปล่อยไปก่อน สองแต้มแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้เก็บเลยสักตัว หาต่อไปครับ น่าใช่ เพราะว่าไม่เถียงเลย นี่ ปลาเก๋านะครับ ทำเป็นเล่นไปนะครับ ตัวเล็กนะครับแต่เป็นน่าจะเป็นเก๋าลิง อืม เก๋าอะไรไม่รู้เนี่ย
แต่เนื้อมันนิ่มนะเก๋าลิงเนี่ย ทอดอร่อยกว่าเก๋าเราแดง
ปล่อยไปตัวนะครับ ไปแล้วครับ ไมโครจิกครับช่วงนี้ เฮ้ย เหนื่อยเลย
สนุกแต่ไม่มัน
อืม เคาะอย่างเดียว เอาละครับตอนนี้ฝนตกเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหนี่ครับ ว้าย แต่ผมโชคดีครับผมมีร่ม ปั่นไปเรื่อยครับ หาเสื้อมา เสื้อเสื้อกันฝนมาครับ โอ้โห เสียชุ่มฉ่ำ บรรยากาศท่ามกลางสายฝน ตกแล้วตกแล้ว โอ้ย สุดยอดครับจากร้อนๆ นี่ครับ ฝนน่าจะไปทางนู้นแล้วครับ โอ้โหตรงนี้เรียบกริบเลยครับ ไม่มีฝนเลย นี่ครับลมเบามากนี่ โอ้โหบรรยากาศ บรรยากาศสุดยอดครับเตอร์อยู่ข้างหลังนู้นครับ เตอร์แวะตีหมึก แต่ผมจะ เนี่ยผมจะเข้าไปตี ปลาเก๋าจุดเดิมครับ เพราะว่าทีแรกเมื่อเช้าไปเนี่ย เมื่อเช้าที่ไปเนี่ยน้ำยังน้อยอยู่ ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นสูงเรื่อยๆแล้ว ก็เดี๋ยวลองไปซ้ำดูครับว่า ยังไงปลาจะกัดไหมนะครับหรือจะไม่มีตัว ไปครับ โอ้โห นี่ครับน่าจะยากครับเนี่ย นะเป็นแพลงก์ตอน นะครับเป็นขี้ปลาวาฬเขียวๆนะครับ โอ้โห ยากแล้วครับวันนี้เพราะปกติถ้าน้ำแบบนี้ปลาไม่ค่อยกินครับ เนี่ย โอ้โห โอเคเดี๋ยวลองดูครับ เออ ไม่มีปลา หงุดหงิดลอกชิบหายเลย <laughs> ทำไมทำไมมันสับว่าววะ อือหือ มาแล้ว มาแล้วหนึ่งตัว เฮ้ย เฮ้ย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  จะหลุดแล้วนะ เอ้ย
Okay.
โอ้ อยู่แถวนี้นี่เอง ดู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  นี่ไม่มา
ไม่สับเขาไม่ยอมสับ
โอ้ย ปลาก็มากัดครับ มาแล้วครับเตอร์บอกว่าเก๋ามัทฉะ น้ำธรรมดาไม่กิน โอ้ยติดอะไรเนี่ย ปลดปลาก่อนแล้วกันเพื่อความปลอดภัย โชว์โอ้โห ปลดหนึ่งเข้าอีกหนึ่ง เออ โอ้ยเจาะโอ้ยเจาะ ไซโลไซโล นี่ มาแล้วครับปลาเก๋าไซโล นี่ ประมาณโลหนึ่งครับ โอ้โห ได้แล้วครับหนึ่งแต้มโอเคครับ ลองย้ำย้ำไปที่หินนะครับเนี่ยบริเวณ แนวหิน หน้ามีเก๋าใหญ่ไหม ตอนนี้เราปั่นมาถึงอ่าวหมูแล้วครับนี่ข้างหน้านี่ฝนตกด้วย โอ้โห วันนี้ ตีไปเรื่อยครับ มีเก๋าบ่เนาะ ฮะเอาละครับ เราก็จะกลับกันละ อ่า เดี๋ยวลองดูหมาย แนวหินก้อนใหญ่ก้อนนี้ครับข้างหน้าเนี่ย ถ้ามีก็โอเคไม่มีก็คงจะต้องกลับครับตอนนี้ประมาณสักเที่ยงละ ครึ่งวัน <sighs> ไป ลุยครับ ปาด เอาเรื่อง หินที่เคยมีปลาเก๋ามันยังไม่มีอ่ะคิดดู อุ๊ย ลงมาแล้ว มาอีกตัวหนึ่ง โอ้ย บ่นแป๊บเดียวทำเป็นกัด เหยียบปลายาง เออ อีกหนึ่งแต้มครับนี่ ครึ่งโลได้ โอ้โหงัดออกมาเลยจากหิน เออต้องใช้ปลายางนั่นแหละเตอร์
ก็ใช้ปลายางเหมือนกัน
ไล่ ไล่ไล่ดู นี่ครับ ปลายางมีผู้ครับนี่ เมื่อกี้ตีปลั๊กไม่กิน เปลี่ยนเป็นปลายางครับ ได้ผลเลยครึ่งโลครับตัวนี้ โอเคครับ นี่ครับ ก็ ตีปลั๊กไม่เอานะครับใช้ปลายางแบบนี้ดู อันนี้ช็อคห้าสิบปอนด์ของน้ำมันนะครับ แอล เอฟ ที แล้วก็ ปลายางนะครับแบบมีผู้ แล้วก็มี กันสวะด้วยนะครับนี่ นี่การติดหินครับ ใช้ได้ครับ สิบสี่กรัมครับหัวจิกตัวนี้ นี่ครับท่านผู้ชมดูน้ำครับ นี่ โอ้โหเป็นขี้ปลาวาฬเต็มเลยครับเนี่ย ก็ชาวบ้านเขาก็เรียกกันขี้ปลาวาฬนะครับ ถ้า แต่ศัพท์ทางการผมก็ไม่ทราบนะครับว่า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนานาถ้ารู้ก็ ลองช่วย คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับนี่เขียวๆโอ้โหเต็มเลยครับ นี่ครับเวลามาถ้าเป็นเงี้ยปลากัดไม่ค่อยดีครับวันนี้ก็ กัดห่างมากนะครับได้สองแต้มเอง แต่เราจะกลับกันแล้วนะครับ เนี่ยโอ้โหเต็มครับเต็ม นี่เต็มน่านน้ำครับ ปลาเก๋ามัจฉะครับ โอ้ นี่เดี๋ยวเราจะกลับแล้วครับ ปั่นไปเรื่อยๆครับ ไม่ไหวไม่ไหวเลยอะ เย่ ผมแย่ครับผมแย่
น้ำมันเขียวเลยนะตีเข้ามัน
อืม อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ร้านน้องฟ้านะครับมาทานกันได้ รสชาติอร่อยครับไม่แพงอันนี้ก็จะเป็นที่ขึ้นลงโอ้โหนะครับ ตรงร้านนี้ก็ เนี่ยรถมาจอดนั่งพักสบายเลยครับ ติมติมติม นะดูปลารวมครับปลาเก๋าไซส์โลตัวหนึ่งครับ นี่ไซส์โลครับ นี่ใหญ่ๆเลยครับ ตัวนี้โลนะครับโลโลหนึ่งโลสองตัวนี้ประมาณ ครึ่งโลครับนี่ นี่ เป็นๆอยู่เลยนะครับ เออโอ้ย ปลาเก๋าชาเขียวครับ <laughs> ไป โอเคกลับบ้านครับผม โอเคถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์โอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เฮ้ยวันนี้ น้ำไม่ดีครับยังรอดมาได้
ได้เยอะปะ
สองตัว
พี่มาแต่กี่โมงเนี่ย
พี่มาครึ่งวันเองปลาเก๋า
อ๋อ
นี่ฝากมาอุดหนุนร้านน้องฟ้าด้วยนะครับนี่ครับชื่อร้านอะไรนะ
จะเต้ยเอายัง
เออเจ๊เต้ยอ่าวยางนะครับที่เด็ดเลยเนี่ยตรงเรือเรือนะครับนี่ รสชาติดีราคาถูกครับ นี่เป็นไง ดูบรรยากาศบรรยากาศโคตรดีแต่น้ำเป็นชาเขียววันนี้
ชาเขียวไปเลยชาเขียวสุดๆ
ชาเขียว นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ไปก่อนนะครับไปกับเตอร์แล้วบ๊ายบาย